จ๋า เจอ
ฮะ
40 วิโอเคมาแล้วนะ
ท่านาดาวท่านาดาวท่านาดาว
ครบนะครับ
ท่านาดาวท่านาดาวท่านาดาว
ทุกท่าน
ท่านาดาวท่านาดาวท่า
ไปละ
นาดาวท่านาดาวท่านาดาว
แบงค์เทมเพอเจอร์เนี่ยครบ let's go ฟักทั้งนั้นเลย เกมไฟดับ
โคตรสวย
แกน
เกมไฟดับเฉย
แกนเย็ด แกนเย็ด
แบงค์เคยไปเล่นปะวะเออเคยนี่มา เอ้ยมอไซค์เฉย
6 6 9
มอไซค์ไง
คันนี้ดีกว่า
เดี๋ยว Afterburner นี่มันอะไร
เอาชื่อแมปไงพี่
โอ้โห
ต้องชุดนี้เลย
9ดีกว่า
นี่ชุด เปิดเผย
ไม่มีชุดเยดโด
ชุดกูเทสุด แดงแป่นเลย
ชุดเขา
ชุดสตันสิ
นี่ใส่ต้องสีเขียว
จุดแม่ง
นี่โคตรโคตรโคตรเข้ากันไป
นุกมาก
นี่
อันนี้แหละ แรป ได้ดี
Ready
SA อะไรวะ
บาติแม่งเบา
ไม่กดผิดไง โอ้โห
มาเป็นรถ
เยดโด
ด่าน
คันนี้วะ
ข้างหลังนั่นอะไรวะเนี่ย
โอ้ยแค่
กลางคืนซะด้วยนะ
The fuck is this?
บังคับให้เล่นกลางคืน
โอ้แล้วดูรถแต่ละคน
ไป
โหแต่ละคนรถแบบ
รถอะไรมาชอปเปอร์
3
อาคุมมะ
กากา
2 1
ไปแล้ว
go
โอ้โห
เฮ้ย
สปีด
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายนะ
ขวาแล้วกันกู
ขวาเว้ย
ซื้อ
อุ้ยมีไฟด้วย
โอ้ยไฟ
โอ้ยัดเค
โอ้
เจสผมมีไฟ
กูเลย
กูไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูเลย ไม่น่าเล่นเลยกู
กูเลย เอาใหม่ เอาใหม่
รถแรงไปอ่ะ
เอาไปออกขวาไงเล่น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 
เออเอา เล่นมากไปหน่อยชิบหาย
เล่นมาไปหน่อยอ่ะดีๆแล้วดีๆแล้ว เนี่ยมา
รถที่เยี่ยหมอแม่งแรงสัส
จบแล้ว
เดี๋ยวคนดูเขาด่าอีกนี่เรื่องของพี่เนี่ย
เออ
โอ้โห ด่านสุดยอดมากเลย
โคตรแรงอ่ะ Afterburner
เครื่องกี่แรงม้าวเนี่ยแค่ อย่างเบิร์น
มา ตัวเดียว
ทุย
อะไรนะยางม้า
ยังมา
คืออะไรวะพี่
โอ้โห ด่านแม่งอย่างสูงเลยอย่างเสียวเลยแค่
อย่างเสียว อย่างเสียว เสียวอะไรเฟส
มันสูงไง โอ้โห
เฮ้ยกูไม่น่าเลี้ยวเลยที่ อ้าวกูไม่ได้อยู่ที่โหลเหรอ
กูที่โหลบอกแล้วไง
อ้าวเฟส เฮ้ย
ไอหมอแม่งแรงเฮียรถ
อ๋อมันโกงพี่
โอ่งหาแล้ว
มัน double T อ่ะ
เอ้ยเอ้ยตก
Double T
ไม่น่าเลย เขาไปกันหมดแล้ว
นี่ demon เลยอะชอปเปอร์แฮนด์สูงเนี่ย
เดมอน
อุโมงค์อุโมงค์
ตั้ม
โหจิ๊บจิ๊บอุโมงค์แค่นี้ไก่กาปาจิงโกะ
นี่เอ้ยตามคนอื่นไม่ทันเลยไม่ได้เลี้ยวเลยกู
กูไม่ได้นะกูอะหลังสุด <laughs> โอ้มีอุโมงค์ด้วย the fuck
อภิธา
ไม่ต้องเป็นอุโมงค์เลยวะไม่เข้าใจ
เอาแล้วเบียร์ ไปไหนเนี่ย
จ้า
โหอุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์โอ้โหเท่
อุบลอุบลอุบล
เฮ้ยไม่ใช่ละ
จะไปไหว้พระนอน
เฮ้ย บนอุบลอุบล
<laughs> อุบล แม่ผมบอกว่าเป็นคนอุบลอุบลอุบล
พี่แบงค์
ว่าไงน้อง
เฮ้ยพี่ไปไหนรอผมด้วยพี่
แบงค์สวัสดีพี่
ทุกคนไปนู่นหมดแล้ว
เฮ้ยไม่ได้
พี่แบงค์ได้ที่เท่าไหร่เนี่ย
สิพี่ แบงค์แค่ที่สอง
มันกี่รอบวะเนี่ย
รอบพี่ มาขวาบ้างดิทีนี้
บอกขวาร้ายซ้ายดีนะเว้ย
ไอ้เฮียตะเลิดอีกแล้วกู ทำไมกูต้องตะเลิดตลอดเลย
ขวาร้ายซ้ายดีกู
เดินไม่ค่าแซงไงแล้วเบียร์
ว่า ไงเพื่อน
ไปเขาให้พี่ถาเขาแซงไป
รถในหมอ
โอ้โหทาง
สวัสดีพี่แบงค์
ก้มหน้าก้มตา ไปใครที่หนึ่งวะตาหมอ ตัวเต็งอีกแล้ว
เงียบเลยนะ
ตาหมอนี่เงียบเลยครับ
โคตรเงียบอะ
ตัวเต็งตัวเต็งตัวเต็ง
ตาหมอนี่กูเงียบเลยครับแบบ
เงียบเลยนะเงียบเลยนะ
เงียบกริบอะตั้งแต่แข่งมานี่ไม่พูดหายเลย
ไม่ได้เว้ยคุยแล้วเดี๋ยวสติเตลิด
เดี๋ยวสมาธิไง
แต่สมาธิอีดอกแรปอีดอก
อะไร
เกลียดมึง
ไอ้แล็กมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เออแล้วนี่ที่ของมึงเนี่ยฮะ
เออมึงตั้งใจขับหน่อยดิ เดี๋ยวก็โดนเด็กด่าหรอก
ตาม
เออเดี๋ยวเขาก็ด่าหรอกครับเรื่องพี่เล่นที่เรื่องของพี่เนี่ย
เด็กเขาไม่ด่าหรอกโชว์พูดเล่นเด็กใจดี
โอ้จะไม่ด่าหรอกถามพี่แบงค์ได้โดนมาแล้ว
เฮียเพชรเฮียเพชร
นี่ไงนี่ไงวายบ๊ายบายแล้วเจอกันอีกฟากหนึ่ง
อะไรนะ แล้วเจอกันอีกฝั่ง
See you from another side
เอ อ
เอื้อไม่ถึง
Hello it's me
ฮัลโหล
คนที่สี่
Afterburner
ฟ้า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 และเบียร์ไล่มาแล้ว
เอาจ้า
อ้าวทำไมพี่ถาอยู่ที่สี่อะ
กระโดดพลาดเลยดิ รถมันช้าค่ะเนี่ยเดมอนอ่ะ
เดมอน
โห
เดมอนโซ
กูแต่งมาเต็มแล้วเนี่ยคันเนี้ย
ต้นตำรับ Dark Souls นะเว้ย Demon's Souls แม่งโคตรต้นตำรับอะ เล่นยากชิบหาย
เฮ้ยพี่ถาเอ้ย
ไปพุ่งปีด afterburner
รถมันช้าและเบียร์ต้องเข้าใจ
พอกันเลยพี่
วู้ฮู
รถอะไรมาเนี่ย
้ อย่างสวย
69
ไอ้หมอ
เอาจะเคพี่แบงค์ที่หนึ่งเหรอเป็นไปได้ยังไง
เฮ้ยทำไมกูลอยไกลยังวะเดี๋ยว
ใครที่หนึ่งวะพี่
ไม่รู้ไอ้
สวัสดี Rapbeer
นะ
ตาแบงค์ที่หนึ่งไง
มันมาเจอที่ไหนนี่ Rapbeer
โอ้โหเบเตอร์บีบิทมีว่ะโทษทีว่ะโอ้โหจอดรอเลยอ่ะ
ตกลงกูที่หนึ่งเหรอ
โอ้โหโอ้
แม่งเอ้ย
ไม่รู้ว่าตาแบงค์หรือกูอะ
ตาแบงค์ผมเห็นตาแบงค์ขึ้นที่หนึ่ง
ไม่มันขึ้นว่า
Rapbeer แซงกูเฉย
กูที่หนึ่งกูที่หนึ่ง
enter อ่ะชื่อตาแบงค์ที่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งเบียดกันโคตรมันอ่ะกูบอกเลย
เดี๋ยว
<laughs> ถ้าเป็นในนั่นนะล้มแล้ว
เออ
เฮ้ยมันน่าจะปรับให้ลมได้ฮะเดี๋ยว รอดูรอบหน้า
ด่านมันผาดโผนขนาดนี้
กูบอกแล้วว่าขวาร้ายซ้ายดี
ไอ้ซ้ายกูชิบหายเลย
แล้วเบียร์ปรับ no custom ดิ กูอยากได้กากอย
เออ
ต้ม
เดิมๆ
โนคัตตอมอ่ะ
ปิดหากดเร็ว
เอาไหนดีเอาไหนดี นี่ไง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 
Stunt Forest อะ Forest
เออสตันสตัน
ฟอเรสอ่ะ
โอ้โห